พื้นที่รอบๆวงเวียนใหญ่นะครับ อนาคตจะมีรถไฟฟ้าผ่านถึง สาม เส้นทางนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตสถานีรถไฟฟ้าสีม่วงนะครับ สถานีวงเวียนใหญ่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO Planet นะครับ ผมอยู่ ถนนกรุงธนบุรีนะครับ ข้างหน้าก็คือสถานี บี ที เอส สายสีเขียวสถานีวงเวียนใหญ่ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ บี ที เอส วงเวียนใหญ่เนี่ยอยู่ไกลจากวงเวียนใหญ่แค่เราเดินมา <laughs> ตรงสี่แยกที่ตัดกับถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยก็มีสกายวอล์ก มานะ แต่ว่ามันหลายร้อยเมตรพอสมควร ถ้าจะไปวงเวียนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นกิโลกว่านะ จุดเชื่อมตรงนี้น่าจะไกลกว่า ตรง หัวหมากนะครับ ที่เป็น Airport Link กับสายสีเหลือง เราจะข้ามไปดูเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็มีการขุด สถานีวงเวียนใหญ่ของสายสีม่วงใต้ เวลาเราขับรถผ่านหรือว่านั่งรถนะก็ไม่รู้สึก อะไรนะฮะ แต่เวลาเดินข้ามถนนเนี่ยมันหวาดเสียวมากเลย ที่มันเป็นตะแกรงนะ มันเหมือนข้างล่างจะแบบกลวงๆอ่ะ ก็กลัวหล่นลงไป ส่วนตึกขาวๆนะเห็นไหมก็คือตึกเมอร์รี่คิงนะครับ อาคารปัทมนุษย์ก็คือเมอร์รี่คิงเนี่ยปิดไปเป็นสิบปีแล้วมั้งนะฮะ ที่เราเคยเห็นข่าวตามโซเชียลที่บอกว่าจะทำ รถไฟทะลุตึกมาใช่ไหม อันนั้นเป็นสายสีแดงนะครับ ให้เหมือนกับที่ สงซิ่งเลยใช่ไหม ที่มีรถไฟทะลุตึกนะครับ ก็ต้องขอเรียนให้ทราบว่าหนึ่งที่ สงซิ่งน่ะเขาเป็นคอนเทนต์นะครับ คือเขาสร้าง สถานีรถไฟกับตึกขึ้นมาพร้อมกัน ตั้งใจจะทำแบบนั้นเลย ไม่ใช่ว่ามาทำทะลุที่หลัง แล้วอาคารเมอร์รี่คิงเนี่ย สี่สิบ กว่าปีแล้วโครงสร้างจะไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไปทำแบบนั้น สองก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงของเราเนี่ย มันก็ยังไม่แบบชาวบ้านก็คือยังไม่ final นะว่าจะทำผ่านตรงไหนนะครับ บอกว่ามี สาม สาย สาม สีนี่ก็คือนะครับ บี ที เอส นะครับ ที่ถนนกรุงธนบุรีนะครับ สร้างเสร็จมานานแล้วนะครับ แล้วก็ที่กำลังก่อสร้างที่เราเดินผ่าน ตามแนวถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนี่ก็คือสายสีม่วงใต้นะครับ ที่มาจากเตาปูน แล้วก็ไปสุดที่ครุในนะครับ ก็จะเป็นสถานีใต้ดิน ส่วน สายสีแดงเนี่ยนะครับ มันยังไม่รู้ว่าเขาจะใช้แนวถนนเจริญรัตน์ซึ่งเป็นแนวของรถไฟเก่านะครับ ข้ามมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ คลองสาน แล้วก็มาที่สถานีวงเวียนใหญ่เนี่ย ถ้าใช้แนวเนี้ยก็จะไม่ผ่านตึกเมอร์รี่คิงนะครับ อีกแนวเส้นทางหนึ่งก็คือจะใช้ถนนลาดหญ้าแทน แล้วพอใกล้ๆวงเวียนเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นเบี้ยวๆอย่างเงี้ย เขาก็จะทะลุตึกเมอร์รี่คิง แล้วก็มาออกฝั่งตรงเนี้ยนะฮะ ตรงต้นทางของรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยนะครับ แต่ถ้าใช้เส้นทางถนนลาดหญ้าเนี่ยก็จะลอดพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วน่าจะสถานีจะอยู่ที่ใต้ถนนอินทรพิทักษ์นะครับ ซึ่งตามหลักการแล้วนะครับ ในกรุงเทพชั้นในเนี่ยสีแดงมันน่าจะอยู่ใต้ดินนะครับ ไม่น่าจะ เป็นอยู่บนถนนแล้วทะลุตึกขึ้นมานะครับ ก็ก็ คงทำกันให้ดูเป็นไอเดียเก๋ๆนะครับ เป็น solution ทางเลือก อธิบายรถไฟฟ้าสายสีแดงให้ฟังกันอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เคยพูดไปหลายคลิปแล้วก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยเป็นรถไฟชานเมืองนะครับ ก็ จะสร้างบน เขตรถไฟเก่านะครับ ที่สร้างไปแล้วก็มีบางซื่อรังสิตนะครับ บางซื่อตลิ่งชันนะครับ ต่อมามันก็จะเชื่อมโยงกัน ทุกทิศทางนะครับ แต่ที่มันยากก็คือบางซื่อมาหัวลำโพงนะครับ เป็น missing link เพราะมันต้อง สร้างเป็นใต้ดินนะ แล้วก็หัวลำโพงวงเวียนใหญ่นะครับ ต้อง ลอดแม่น้ำเจ้าพระยามา แล้วมันก็ไม่มีทางรถไฟเก่าด้วย ทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าหัวลำโพงวงเวียนใหญ่เนี่ยมันสร้างยากนะครับ เราก็สร้างวงเวียนใหญ่ไปมหาชัย วงเวียนใหญ่ไป เฟสแรกไปบางบอนก่อนก็ได้นะครับ แต่เขตทางรถไฟฝั่งธนเนี่ย พวกวงเวียนใหญ่ตลาดพลูอะไรหลายๆจุดมันมีที่แคบๆนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าให้เปลี่ยนไป สร้างที่แนวถนนแทนนะครับ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ อันนี้เราเดินเลี้ยวเข้ามาสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะครับ ต้นทาง สมัยตอนแรกที่สร้างเนี่ยไปถึงปากคลองสานนะครับ แล้วประมาณปี สองพัน ห้าร้อยสี่ นะครับ ก็ตัด เหลือแค่ตรงวงเวียนใหญ่ไปมหาชัยนะครับ แล้วก็ ข้าม แม่น้ำท่าจีน แล้วก็มีอีกท่อนหนึ่งที่ไปแม่กลองนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้มันรูปถ้ำกระแสไม่ใช่เหรอ อันนี้ ตู้อัตโนมัติที่เราเคยรีวิวไปนะ ต้องเสียบบัตรประชาชนนะครับ ไม่รู้ยังใช้ได้ น่าจะยังใช้ได้อยู่เนาะ อาจจะเฉพาะสายนี้นะครับ แล้วก็มี ทีวีบอกเวลานะครับ ก็อนาคตน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ คือพื้นที่วงเวียนใหญ่เนี่ยสมัยผมเด็กๆเนี่ยเป็น ย่านที่เจริญที่สุดของฝั่งธนบุรีเลยก็ว่าได้ แต่ว่าปัจจุบันนะครับมันก็ เปลี่ยนไปหมดแล้ว ความเจริญมันไปตามแนวรถไฟฟ้ามากกว่านะครับ เพราะว่า มันคนผ่านมันเยอะ อย่างห้างมอลลี่คิงหรือว่าทางนู้นแต่ก่อนเป็นเซ็นทรัลแล้วก็เปลี่ยนเป็นโรบินสันแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแพลตฟอร์มใช่ไหม ก็คนไม่ค่อยเยอะนะครับ เมื่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงสร้างเสร็จเนี่ย ก็อาจจะทำให้พื้นที่บริเวณนี้คึกคักมากขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยสายสีแดงอีกนะครับ วันนี้เราถ่ายทำกันเดือนมกราคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สายสีม่วงใต้ดินนี่น่าจะเปิดให้บริการนะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เลยนะครับ ก็คงประมาณนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับติดตามรับชม BOO Planet เพื่อนๆ ท่านผู้ชม Subscriber หน้าเก่าหน้าใหม่นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ